สวัสดีค่ะ อาจารย์ A Montra ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามาดูดวงกันนะคะ ว่าจุดเด่นจุดด้อยของเด็กๆที่เกิดปีขาลนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ ค่ะ ในอันแรกเลยนะคะ จุดเด่นของน้องคือเรื่องของคำว่าเสียงเพราะคำว่าเสียงเพราะเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของน้ำเสียง หรือในเรื่องของคำพูดคำจาก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะส่งเสริมน้องให้มากขึ้นค่ะ ในนี้พูดถึงคำว่าใจเย็น แปลกนะคะว่าปีขาลทำไมใจเย็น อาจจะเป็นเรื่องของคำว่าใจเย็นในการอดทนรอคอยในสิ่งที่เขาอยากได้ เหมือนเสือนะคะ ที่เขารู้จักคิด รู้จักรอ รู้จักรู้ว่าจะต้องทำอะไร อย่างไรในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นในเรื่องของคำว่า friendly ก็คือเรื่องของการออกสังคม การมีเพื่อน การออกสังสรรค์ต่างๆนานา ซึ่งคุณสมบัติตรงนี้ของน้องนะคะ ถ้าเรามีการพัฒนาดีๆเนี่ย น้องก็มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าเป็นที่รักของคนอื่นๆไปได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูกันในเรื่องของจุดด้อยของน้องที่เกิดปีขาลกันนะคะ ว่าเราจะต้องพัฒนาอะไรกับน้องบ้าง เป็นเรื่องอันแรกก็ขึ้นมาคำว่าขี้เกียจเลยนะคะ อาจจะไม่ชอบขยับตัวมากนักนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเองค่ะ ค่ะ ถัดมาก็คือเรื่องของการชอบหนีปัญหานะคะ อาจจะไม่ชอบยุ่งอะไรกับใครเยอะ ทำเสร็จเป็นเรื่องๆที่ตัวเองพอใจแล้วก็พอจบนะคะ ไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายอะไรอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการพัฒนาน้อง เรื่องของการ การเผชิญหน้า การเข้าไปเคลียร์ปัญหาให้จบ ไม่ปล่อยให้มันทิ้งนานเกินไปนะคะ ถ้าเรามีเรื่องของการจัดการในเรื่องของจุดอ่อนจุดด้อยของน้องแล้วเนี่ย ก็สามารถพัฒนาน้องก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนค่ะ แล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักได้ค่ะ แล้วก็ถ้าอยากเรียนไพ่นะคะ สามารถติดต่ออาจารย์ได้ค่ะ